สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน คลิปนี้นายเนียงพามาเที่ยว ป่ากล้วย นี่นาข้าว เพิ่งเกี่ยวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ มันรกมากรก วันหยุดวันอาทิตย์ต้องมา เอาให้ทัน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ทางนู้นเห็นไหมครับทางนู้นทางนู้น ได้ไปแถวหนึ่งวันหนึ่ง ก็หยุดจาก การทำงาน ช่างงานเหล็ก มารีแลกซ์กับธรรมชาติ ความรู้สึกว่ามันฟินครับอากาศดีมาก ลมอ่อยๆได้กลิ่นฟางข้าว กลิ่นขี้โคลน กลิ่นขี้งัวกลิ่นหญ้า ไอต้นไม้เวลาโดนแดดเขาจะมีไอออก ธรรมชาติมันดีครับมันรีแลกซ์มัน ไม่รู้นะผมว่าเขาเรียกธรรมชาติบำบัดนะมันเป็นเรื่องจริงเลย มันทำให้แบบ ร่างกายมันมีพลังขึ้นมา มันหายเหนื่อยอะหายเหนื่อยโดยปิดทิ้งเลย เนี่ยโอ้โหลมพัดมาได้ยินไหมครับ บรรยากาศ ขอเหนื่อยสัก2 ปีงานช่างนะลูกสาวผมเรียนจบผมก็ไม่เอาแล้ว ผมขอเข้ามาอยู่นี้แหละ หาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว แต่ควายคงเลี้ยงไม่ไหวเพราะมันแพง เลี้ยงเมียกับลูกก็พอ บรรยากาศดีครับ ก็พอได้กินนะมีฝรั่ง เวียดนาม ได้กินอยู่ กล้วยก็เก็บขายได้ทุกวันพระ อาทิตย์หนึ่งวันพระทีก็ จะได้ประมาณ 1,000 กว่าบาท เนาะ ได้ค่ากับข้าวค่าน้ำมัน เดี๋ยวก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปครับวันนี้พา พี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน มาชมบรรยากาศ ของ ทุ่งนา บ้านผมนี่แหละ จริงๆแล้วมันทางนู้นนะ มันจะมองเห็นเขาแต่ต้นไม้มันขึ้นบังแล้วมันจะมองไม่เห็นเขา มันจะมีทิวเขาให้เห็นอยู่ไกลๆอยู่ มันก็จะแต่ละที่ก็ ความสวยงามก็จะไม่เหมือนกัน พอแปลกที่แปลกตาเราก็จะว่าที่ที่เราไม่เคยเห็นมันก็จะดีจะสวย แต่ของเรามันเป็นธรรมชาติที่เราเจอทุกวันมันก็จะชินแต่ละ ด้านความรู้สึกด้านจิตใจแล้วผมว่า มันดีอ่ะมันรีแลกซ์อ่ะ อยู่กับธรรมชาตินะ หายใจได้เต็มปอดสะดวก ก็ คงจะจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะแดดมันจะร้อนจะรีบตัดหญ้าให้มันเสร็จ ก็ฝากขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ก็ ไม่ขออะไรมาก ขอแค่เข้ามาชม แล้วก็กดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้นายเนียงหน่อย เพราะช่วงนี้เพิ่งจะเริ่มกลับมาทำได้ยังไม่ถึงเดือน หายไปนานเพราะช่วงประสบปัญหา เปลี่ยนที่ทำงานใหม่อะไรใหม่ปุ๊บมันรายได้มันก็จะหายไป นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ